นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือปาลิสิกขามาที่หน้า 321 เรามาเรียนภาวะตัทธิตกันต่อนะครับ วันนี้มาดูวิธีการแปลงพยัญชนะที่สุดศัพท์นะครับ การแปลงพยัญชนะที่สุดศัพท์กับยะเป็นต่างๆนะครับ ยะมาจากอะไรล่ะ ยะก็คือมาจากณยปัจจัยนะครับ ณยปัจจัยนะที่มีการลบหน้าอนุพันธ์แล้วนะครับ อย่างเงี้ยนัยยะที่มีการลบหน้าอนุพันธ์แล้วก็จะเหลือยะนะครับ เหลือแค่ยะปัจจัย ทีนี้เมื่อจะต้องประกอบศัพท์นะครับ จะต้องนำเอาพยัญชนะที่สุดศัพท์นะบวกกับยะปัจจัย ซึ่งจะถูกแปลงไปเป็นต่างๆนะครับ มาดูว่าแปลงไปเป็นอะไรได้บ้าง อย่างข้อที่1นะครับ พยัญชนะที่สุดก็คือที่สุดของศัพท์นะครับ ถ้าเป็นตะวรรคนะจะมีการแปลงยะกับพยัญชนะตะวรรคนั้นเป็นจะวรรคนะครับ ก็คือถ้าตัวสุดท้ายของศัพท์เป็นพยัญชนะกลุ่มของตะวรรคจะให้แปลงพยัญชนะตะวรรคกับยะเป็นจะวรรคนะครับ 2. ถ้าพยัญชนะตัวที่สุดเป็นวรรคอื่นๆนะจะมีการแปลงยะกับพยัญชนะวรรคนั้นๆเป็นตัวมันเองนะครับ อันที่3 เมื่อแปลงพยัญชนะตัวที่1และ3ให้ซ้อนอักษรที่มีรูปเหมือนกัน 4. เมื่อแปลงพยัญชนะตัวที่2และ4ให้นำพยัญชนะตัวหน้ามาซ้อน ฟังอธิบายทั้ง4ข้อแล้วก็ยังงงๆไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ มาดูตัวอย่างเลยนะครับ ตารางในการแปลงพยัญชนะที่สุดกับยะมีดังนี้จำหลักตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ วิธีการแปลงพยัญชนะที่สุด พยัญชนะตัวสุดท้ายของศัพท์นะบวกกับยะนะครับ ก็จะมีการแปลงแบบนี้ อย่างข้อที่1ใช่ไหมพยัญชนะที่สุดที่เป็นตะวรรคนะครับนะซึ่งจะถูกแปลงนะครับ แปลงยะกับพยัญชนะตะวรรคนั้นเป็นจะวรรคแปลงตะวรรคกับยะเป็นจะวรรคนะครับ ก็คือกลุ่มพยัญชนะตัวนี้นะเนี่ยกลุ่มพยัญชนะนี้นะครับ คือพยัญชนะตะวรรคเห็นไหมตะถะทะทะนะถูกแปลงเป็นจะวรรคนะครับ มาดูทีละตัวนะครับ ก็คือหลังจากที่ลบณอนุพันธ์แล้วนะก็จะเหลือยะใช่ไหมครับ ก็เอาที่สุดศัพท์เนี่ย พยัญชนะที่สุดบวกกับยะ แปลงตะยะนะครับเป็นจะ นะเป็นจะนะครับเป็นเฉพาะจอจานตัวหลังเป็นจะแล้วก็ซ้อนจะเข้ามานะซ้อนพยัญชนะที่มีรูปเหมือนกันเนี่ย ถ้าแปลงเป็นตัวที่1 1และ3ให้ซ้อนอักษรที่มีรูปเหมือนกัน นะครับถ้าแปลงเป็นพยัญชนะตัวที่2กับ4ให้ นำพยัญชนะตัวหน้ามาซ้อนนะครับก็คือเนี่ยแปลงตยะเป็นจะ เป็นจะตัวหลังนะครับเป็นจะซ้อนจะ ต่อมาแปลงถยะนะ ถ้าเป็นถยะจะถูกแปลงเป็นฉะ แล้วก็ซ้อนจะเข้ามานะครับ ถ้าแปลงทยะ จะถูกแปลงเป็นชะ แล้วก็ซ้อนชอช้างเข้ามาเห็นไหมครับถ้า1กับ2นะ1กับ3จะซ้อนพยัญชนะตัวที่เหมือนกัน นะครับ ต่อมาแปลงถยะแปลงทยะ เป็นชะชอเชอแล้วก็ซ้อนชะชอช้างเข้ามานะครับ แปลงนยะ เป็นยะ แล้วก็ซ้อนยะเข้ามานะซ้อนยะยอหญิงเข้ามานะนี่ก็คือการแปลงถ้าพยัญชนะตัวสุดท้ายของศัพท์เป็นตอเต่า นะครับเป็นตอเต่า นะก็แปลงเป็นจะซ้อนจะ เป็นจะซ้อนจะนะครับ เป็นจะซ้อนจะ แปลงทยะเป็นฉะซ้อนจะแปลงทยะเป็นชะซ้อนชะ แปลงทยะเป็นชะซ้อนชะ แปลงนยะเป็นยะซ้อนยะอย่างเงี้ยนะครับ นะอันนี้ก็คือหลักการแปลงของพยัญชนะตะวรรค ทีนี้ข้อที่2บอกว่าถ้าเป็นวรรคอื่นนะให้แปลงคู่กับยะเนี่ยเป็นตัวมันเอง ถ้าเป็นวรรคอื่นนะครับทีนี้เราก็มาดูวรรคอื่นบ้าง วรรคอื่นอย่างเช่นกะยะ กะยะแปลงเป็นกะซ้อนกะนะครับ ขะยะแปลงเป็นขะ ซ้อนกะ ขยะแปลงเป็นคะซ้อนคะ ขยะแปลงเป็นคะซ้อนคะ นะแล้วก็ ถ้าเป็นพยัญชนะกลุ่มจะวรรคนะครับจะยะแปลงเป็นจะซ้อนจะ ฉะยะแปลงเป็นฉะซ้อนจะ เนี่ยแปลงเป็นตัวมันเองนะครับชยะแปลงเป็นชะซ้อนชะ ชะยะแปลงเป็นชะซ้อนชะ แล้วก็ ยะยะแปลงเป็นยะซ้อนยะ เนี่ยถ้าเป็นวรรคอื่นให้แปลงเป็นตัวมันเองนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มของตะวรรคจะให้แปลงเป็นจะวรรค นี้เป็นหลักสำคัญนะครับโดยสามัญเลยโดยทั่วไปเลยนะครับ ตะยะแปลงเป็นตะซ้อนตะ ถะยะแปลงเป็น ถะซ้อนตะ นี่ก็ดยะแปลงเป็นดะ นะซ้อนดะนะครับแล้วก็ทยะ แปลงเป็นทะซ้อนดะ แล้วก็นยะ แปลงเป็นยะซ้อนยะนะครับตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับนอนเนน นอนเนนนะจะไม่ถูกแปลงเป็นนอนเนนนะครับตัวนี้พิเศษนะจึงเน้นตัวดำๆไว้นะครับ นอนเนนจะถูกแปลงเป็นยอหญิง นะครับแล้วก็ซ้อนยอหญิงตัวนี้แปลกเพื่อนหน่อยนะครับ ต่อมานะ ปะยะ แปลงเป็น ปะซ้อนปะ ผะยะแปลงเป็นผะซ้อนปะ พยะแปลงเป็นพะซ้อนพะตัวซ้อนจะอยู่หน้านะครับ พยะแปลงเป็นพะซ้อนพะ มยะแปลงเป็นมะซ้อนมะ นะแล้วก็กลุ่มของพยัญชนะอวรรคนะครับ ระยะแปลงเป็นละ แปลงเป็นละซ้อนละ สยะแปลงเป็นสะซ้อนสะนะครับ ถ้ากลุ่มพยัญชนะ5แถวนี้นะครับ1 1 2 3 4 5เนี่ย5แถวนี้นะครับ ถ้าพยัญชนะตัวที่1เนี่ย เมื่อถูกแปลงไปแล้ว นะพยัญชนะตัวที่1แถวที่1นะครับ กับแถวที่3นะเนี่ยนะครับแถวที่3เมื่อแปลงไปแล้วจะซ้อนพยัญชนะตัวที่มีรูปเหมือนกันนะครับซึ่งจะอยู่ในข้อที่3เนี่ยนะ เนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ย เห็นไหมครับแปลงเป็นกะซ้อนกะแปลงเป็นจะซ้อนจะตะซ้อนตะจะ ซ้อนจะปะซ้อนปะ นะครับแล้วก็ คะซ้อนคะชะซ้อนชะทะซ้อนทะ ชะซ้อนชะแล้วก็พะซ้อนพะนะครับ1กับ3จะซ้อนพยัญชนะตัวที่มีรูปเหมือนกัน แล้วก็2 2กับ4นะครับ2กับ4จะซ้อนพยัญชนะตัวที่มีรูปเหมือนกันนะครับ ซ้อนพยัญชนะที่มีรูปเหมือนกัน แล้วก็รวม5ไปด้วยนะครับเนี่ยนะรวม5ไปด้วย5นะรวม5ไปด้วยนะครับ แล้วก็รวมพยัญชนะอาวรรคก็คือกลุ่มของ ละแล้วก็สะไปด้วยนะมีแค่2ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นในการจดจำตรงนี้ให้ท่องแบบนี้นะครับในการแปลงนี้ บางตัวก็ไม่มีใช้ นะครับบางตัวคือไม่มีใช้นะครับแต่นี่คือหลักการแปลง แต่ก็เป็นหลักนะครับบางตัวก็ไม่ปรากฏอุทาหรณ์ แต่ก็ให้จำไว้ดังนี้เพื่อง่ายต่อการจดจำนะครับให้ท่องว่า เป็นตะวรรคแปลงเป็นจะวรรค เป็นวรรคอื่นแปลงเป็นตัวมันเองนะครับแค่นี้นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรในการจดจำนะครับว่าถ้าเป็นพยัญชนะตะวรรคเนี่ยกลุ่มนี้ เป็นพยัญชนะตะวรรคจะให้แปลงเป็นจะวรรค นะถ้าเป็นวรรคอื่นแปลงเป็นตัวมันเองนะจำง่ายๆว่า ตะวรรคแปลงเป็นจะวรรค วรรคอื่นแปลงเป็นตัวมันเอง แล้วถ้าเป็น ตัวที่ 1 กับตัวที่ 3 ให้ซ้อนตัวที่เหมือนกัน ถ้าเป็นตัวที่ 2 กับตัวที่ 4 ให้ซ้อนตัวที่ไม่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างการแปลง นะ ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ เห็นตัวอย่าง เช่น วิเคราะห์ว่าปัณฑิตัสสะภาโว ปัณฑิตจัง ความเป็นแห่งบัณฑิตนะครับ ชื่อว่าปัณฑิตจะ มาจากคำว่าปัณฑิตะบวกณยปัจจัยนะครับ ปัณฑิตะบวกณยปัจจัย ทีนี้มา ดูการแปลงรูปศัพท์กันนะครับ เช่นคำว่าปัณฑิตะลงณยปัจจัย ทีนี้ เราลบณอนุพันธ์ออกไปนะครับ ก็จะเหลือยะ พอเหลือยะเสร็จทำไงต่อ ลบสระ ที่สุดของศัพท์นะครับ เนี่ยลบสระที่สุดของศัพท์ก็จะได้เป็นตยะนะครับ ได้เป็นตยะ พอได้รู้ว่าตยะเสร็จปุ๊บ เราก็ทำด้วยวิธีต่อไปก็คือ ปันดิ แปลงตยะเป็นจะนะครับ แปลงตยะเป็นจะ เนี่ย เห็นไหมครับ แปลงตยะเป็นจะพยัญชนะตะวรรคแปลงเป็นจะวรรคนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มตรงนี้ แปลงตยะเป็นจะ เป็นจะนะครับ แล้วก็ซ้อนฉะเข้ามา พอแปลงตยะเป็นจะเสร็จ ก็ซ้อนเข้ามานะครับ ทีนี้ ก็ซ้อนจะเข้ามาตัวหนึ่ง ก็เลยมีรูปเป็นปัณฑิตจะ ลงสีแปลงสีวิพัฒน์เป็นอังก็เป็นปัณฑิตจังสำเร็จเป็นนปุงสกลิงนะครับ แปลว่าความเป็นแห่งบัณฑิต นะเนี่ยนะครับสำคัญตรงนี้แหละ แปลงตยะเป็นจะ แล้วก็ซ้อนจะเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ คำที่สอง มุตทัสสติสสะภาโว มุตทัสสจัง ความเป็นแห่งบุคคลผู้มีสติหลงลืม ก็คือคนที่หลงลืมสตินะครับ คนที่ ไม่ค่อยมีสติ นะครับ ชื่อว่ามุตทัสสจัง นะตรงนี้นะครับทำอย่างไรเนี่ยก็บอกไว้อยู่นะครับเนี่ยลบอิที่สุดแปลงตยะเป็นจะซ้อนจะนะครับ อาจจะยังมองไม่ชัดก็มาดูที่ตรงนี้ ต่อประตักมีจุดนะครับ มุ ทัสสติ ลงณยปัจจัยนะครับ ลงณยปัจจัย ลบณอนุพันธ์ออกไป ลบณอนุพันธ์ออกไปนะครับ ก็จะเหลือแบบนี้ แล้วก็วิธีต่อมา วิธีต่อมาก็ลบสระสุดท้ายของศัพท์นะครับก็คือลบสระอีออกไป ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีรูปเป็น มุต มีรูปเป็นตยะนะครับมีรูปเป็นตยะแล้ว เมื่อได้รูปว่าตยะแบบนี้นะครับก็แปลงตยะ นะเป็นจะนะแปลงตยะเป็นจะ แล้วก็ ซ้อนจะเข้ามานะครับ ซ้อนจะเข้ามาตัวหนึ่ง เนี่ยแบบนี้ นะแปลงตยะเป็นจะแล้วก็ซ้อนจะเข้ามาก็จะเป็นมุตถสัจจะ ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอังเป็นมุตถสัจจังแปลว่าความเป็นผู้หลงลืมสตินะครับ ต่อมาสุมนัสสะภาโวโสมนัสสัง ความเป็นแห่งคนผู้มีใจดีชื่อว่าโสมนัสสะนะครับความเป็นคนมีใจดีนะครับชื่อว่าโสมนัสสะตรงนี้พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือมีการลงสะอาคมเข้ามาแล้วก็แปลงสยะเป็นสะซ้อนสะนะครับ ไม่ใช่แปลงที่นะนะครับตรงนี้ลงสะอาคมเอา ก็มาจากคำว่าสุมาณะ นะสุมาณะลงณยปัจจัยนะครับ แล้วก็ ลบณอนุพานออกไปก็จะเหลือยะ นะเหลือยะแล้วก็ลง สะอาคมเข้ามานะครับลงสะอาคมเข้ามา สะตรงนั้นคือสะอาคมนะครับ พอได้คำว่าสะอาคม ปัจจัยที่มีนะนะครับ ปัจจัยที่มีอ๋อลืมเอาใหม่ ลบณอนุพันธ์แล้วนะเพราะณอนุพันธ์แปลงอุเป็นโอนะครับก็จะเป็นโสมนะ โสมนะแล้วก็ยะปัจจัยนะครับแล้วก็ได้คำว่าโสมนะแล้วก็ลงสะอาคม ลงสะอาคม พอลงสะอาคมมาแล้วแปลงสยะเป็นสะนะครับแปลงสยะตัวสุดท้ายเนี่ย สยะ เป็นสะ แล้วก็ซ้อนสะเข้ามา ซ้อนสะเข้ามาก็จะได้คำว่าโสมนัสสะ โสมนัสสะลงอังวิพัตน์นะก็เป็นโสมนัสสังลงสีวิพัตน์แปลงสีเป็นอังก็เป็นโสมนัสสังนะครับแปลว่าความเป็นแห่งคนผู้มีใจดี นะ คือความเป็นคน มีจิตใจที่งดงามนะครับ ความดีใจนั่นเองพูดง่ายๆโสมนัสสะนี่แปลว่าความดีใจนะครับ ต่อมาโทมนัสสังความเป็นแห่งบุคคลผู้เสียใจ นะอันนี้ก็ โทมนัสสะความเสียใจนะครับความเสียใจมาจากคำว่าทุมนะแล้วก็ลงนัยปัจจัย นะแล้วก็วิธีการทำเหมือนกับคำว่าโสมนัสสะนั่นแหละนะครับ ก็คือ มาดูนะครับก็คือ ทุมนะ ลงนัยปัจจัยนะครับลบณอนุพันธ์ออกไป ทุมนะลบนะอนุพันธ์ออกไปก็จะเหลือยะ แล้วก็ปัจจัยที่เพราะปัจจัยที่มีนะ วุฒิอุเป็นโอนะครับเอาอุตัวหน้าเป็นโอ ก็เป็นโทมนะ แล้วก็ยะแบบนี้ ลง โทมนะ ลงสะอาคมนะครับลงสะอาคมเข้ามา พอลงสะอาคมเข้ามาแล้วก็แปลงสยะเป็นสะนะครับ แล้วก็ซ้อนสะเข้ามาตัวหนึ่ง ตัวซ้อนคือตัวหน้านะครับก็จะได้คำว่าโทมนัสสะ ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอังรวมกันเป็นโทมนัสสังแปลว่า ความเป็น แห่งบุคคลผู้เสียใจก็คือพูดง่ายๆก็คือความเสียใจนะครับโทมนัสสะ ต่อมา โสวจัสสังนะครับโสวจัสสังความเป็นแห่งบุคคลผู้ กล่าวสอนได้โดยง่าย ความเป็นแห่งบุคคลผู้กล่าวสอนได้โดยง่ายนะครับ ก็จะมาจากคำว่า สุวจะ สุว จะแล้วก็ลงนัยปัจจัยนะครับ สุวจะ ลงนัยปัจจัยลบหน้าอนุพันธ์ออกไปก็จะเหลือยะ วุฒิอุเป็นโอก็จะเป็นโสวจะนะครับโสวจะ แล้วก็ลงสะ อาคมนะครับ พอลงสะอาคมเสร็จแปลงสยะเป็น สะ แล้วก็ซ้อนสะเข้ามานะครับเป็น ซ้อนสะเข้ามาก็จะเป็นโสวจัสสะ ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอังสำเร็จรูปเป็นโสวจัสสังแปลว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้กล่าวสอนได้โดยง่ายโดย <coughs> ความเป็นแห่งบุคคลผู้กล่าวสอนได้โดยง่าย หมายถึงว่า ความเป็นคนสอนง่ายนะครับโสวจัสสะสอนง่ายว่านอนสอนง่ายนะครับ โสวจัสสะ เมื่อกี้ลืมวิเคราะห์ไปนะครับสองศัพท์นี้ นะกลับไปที่โทมนัสสะใหม่นะครับวิเคราะห์ ก็วิเคราะห์เรียนแบบกับคำข้างบนนะครับก็จะเป็น ทุมนัสสะ ภาโว โทมนัสสังนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ สุว จัสสะ สุวจัสสะ ภาโว โสว จัสสังนะครับ สุวจัสสะภาโวโสวจัสสัง ต่อมานะครับโทวจัสสังโทวจัสสังบ้าง ความเป็นแห่งบุคคลผู้กล่าวสอนได้โดยยาก นะความเป็นผู้ว่ายากสอนยากนะครับโทวจัสสัง มาจากคำว่าทุวจะ กับนัยปัจจัย นะ ดูวิเคราะห์ก่อนก็ได้นะครับวิเคราะห์ก็คือทุวจัสสะ ภาโว โทวจัสสัง นะครับโทวจัสสังส่วนวิธีการทำตัวรูปนะครับ มาจากคำว่า ทุวจัสสะทุวจะลงณยปัจจัยนะครับ ลบณอนุพันธ์ออกไปเหลือยะวุฒิอุเป็นโอเป็นโทวจะแล้วก็ยะ นะครับเมื่อได้คำว่าโทวจะแล้ว โทวจะลงสะอาคมเข้ามานะลงสะอาคมเข้ามา แล้วก็แปลงสยะเป็นสะ ครับแล้วก็ซ้อนสะเข้ามา แบบนี้นะครับ วจะศัพท์เนี่ยเป็นกลุ่มของมโนคณะศัพท์นะครับจึงสามารถลงสะอาคมได้นะครับเป็นกลุ่มของมโนคณะศัพท์สังเกตดูนะครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มมโนคณะศัพท์เนี่ย มนะวจะนะครับ จะมีการลงสะอาคมเข้ามาแต่ศัพท์อื่น นะไม่มีการลงสะอาคมนะครับ ต่อไปนะครับราชิโนภาโวรัชชังความเป็นแห่งพระราชา นะชื่อว่ารัชชะ นะ รัชชะ ความเป็นแห่งพระราชา นะครับมาจากคำว่าราชศัพท์ลงนัยปัจจัย มาดูว่าสำเร็จรูปเป็น รัชชังได้อย่างไรนะครับ ก็มาจากคำว่าราชะ ลงนัยปัจจัย ลบณอนุพันธ์ออกไป นะครับก็จะเหลือยะ ตรงนี้ไม่ต้องวุฒินะครับตรงนี้ไม่ต้องวุฒิ ก็ลบสระที่สุดธาตุ ไม่ใช่ลบสระที่สุดศัพท์นะครับก็จะเป็นราชะ แล้วก็ยะแบบนี้แล้วก็แปลงชยะเป็นชะครับทีนี้ แปลงชยะเป็นชะ เนี่ยถ้าเป็นวรรคอื่นแปลงเป็นตัวมันเองเห็นไหมครับแปลงชยะเป็นชะ จำได้ไหม เมื่อกี้นะกลับไปก็ได้นะครับถ้าจำไม่ได้ นะเนี่ยแปลงชยะ เป็นชะแล้วก็มีซ้อนชะเข้ามาเห็นไหมครับ แปลงชยะเป็นชะนะ เนี่ยแปลงชยะ เป็นชะก็จะได้คำว่าราชะแล้วก็ซ้อนชะเข้ามานะครับซ้อนชะเข้ามา นี่ก็จะได้คำว่าราชะแต่ยังไม่เสร็จนะครับราชะในเพราะ พยัญชนะที่ตัวซ้อนทำให้สระอาข้างหน้าเป็นสระอานะครับ รัสอาเป็นอะก็จะเป็นรัชชะ นะ ตรงนี้นะครับเพราะพยัญชนะสังโยคตัวหลังนะก็มีอำนาจทำให้สระอาตัวนี้กลับไปเป็นสระอานะครับก็เป็นรัชชะ ลงสีวิภัตติแปลงสีเป็นอังมีรูปเป็นรัชชังแปลว่าความเป็นแห่งพระราชา นะความเป็นพระราชาครับรัชชะ นะ ต่อมาครับ สมนัสสะภาโวสามัญญัง ความเป็นแห่งสมณะ นะชื่อว่าสามัญญะนะครับ มาจากคำว่าสมณะ แล้วก็ลงนัยปัจจัย ตัวนี้จะมีการลบนะและวุฒิต้นศัพท์แปลงนัยเป็นยะซ้อนยะ จึงเป็นยะยะนะครับ ตรงนี้ พยัญชนะสุดท้ายเป็นนอนเนนนะครับ เป็นนอนเนน เรากลับไปดูว่าเป็นนอนเนนจะแปลงเป็นอะไรเนี่ยนะครับ แปลงนัยะเป็นยะซ้อนยะนะครับ นี่คือหลักของเขา นะนอนเนนจะแปลงแบบนี้ ทีนี้มาดูนะครับ มาดูให้เห็นภาพนะ มาจากคำว่า สมณะ แล้วก็ลง นัยปัจจัย ลบณอนุพันธ์ออกไปนะครับ ลบณอนุพันธ์ออกไปก็จะเหลือแค่ยะ แล้วก็วุฒิอะเป็นอา ก็จะเป็นสามณะ สามณะ แล้วก็ยะ ลบสระสุดท้ายของศัพท์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยะ แล้วก็แปลงนัยะเป็นยะนะครับ แปลงนัยะเป็นยะยอหญิง แล้วก็ซ้อน ยะยอหญิงเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสามัญญะ เห็นไหม พอได้รูปว่าสามัญญะเสร็จก็ลงสีวิภาพแปลงสีเป็นอัง มีรูปเป็นสามัญญัง แปลว่าความเป็นแห่งสมณะนะครับ เป็นไงครับ พอจะได้ไหมนะวันนี้เนื้อหาที่ควรจดจำก็เยอะอยู่นะครับ หลักในการแปลงตรงนี้นี่จะใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับ ในหลาย ๆ ที่ นะนอกจากในตัทธิตแล้ว ใน อาขยาตก็ใช้หลักนี้เหมือนกันนะครับ ถ้ามีการแปลงคู่กันกับยะ นะก็จะใช้หลักนี้นะในอาขยาตในกิจในตัทธิต นะครับ หรือว่าจะเป็นวิธีการของสนธิเองก็ใช้หลักนี้เหมือนกัน ฉะนั้น จำไว้ที่เดียวใช้ได้ในหลาย ๆ ที่นะครับ เอาละวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเห สุขิตาโหถะทุกขามุจจถะ